BossCoffee กาแฟไฟเบอร์ครีมผสมพาราทีน ผ่านกรรมวิธีที่ได้มาตรฐานระดับสากล เราเลือกใช้เมล็ดกาแฟอาราบิก้าจากบราซิล เพราะมีส่วนช่วยในการทำงานของสมอง ลดอาการเหนื่อยล้า ไฟเบอร์ครีม เป็นครีมจากสารสกัดไขมันดีจากมะพร้าว และไฟเบอร์จากพืชผัก ซึ่งได้รับรางวัล Seal Innovation จากประเทศฝรั่งเศส เป็นนวัตกรรมครีมที่มีใยอาหารสูง ไม่มีไขมันทรานส์ ไม่มีคอเลสเตอรอล พาราทีน สารให้ความหวานจากอ้อยธรรมชาติ ผ่านเทคนิคพิเศษ ซึ่งทำให้ผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานสามารถรับประทานได้ โดยไม่ส่งผลเสียต่อร่างกาย และยังช่วยเร่งการเผาผลาญให้ดีขึ้นอีกด้วย ถั่งเช่า หลินจือ โสม ขึ้นชื่อว่าเป็นราชาแห่งสมุนไพร ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย พลูคาวเจียวกูหลาน ช่วยเสริมระบบภูมิคุ้มกัน ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด กระชายดำ ลดความอ่อนล้า เป็นยาอายุวัฒนะ ขมิ้น มีสารเคอร์คูมินอยด์ช่วยต้านอนุมูลอิสระได้ดีกว่าวิตามินอ e ีถึง 8 เท่า และยังมีสมุนไพรอื่น ๆ อีกมากมาย แต่ยังคงความหอมในรสชาติของกาแฟ เพื่อให้คอกาแฟได้ดื่มด่ำ คุมหิว อิ่มนาน ห่างไกลเบาหวานด้วย BossCoffee